อีกหนึ่งเคล็ดลับที่ครูกระแตใช้เป็นเทคนิคในการทำออนไลน์ค่ะ คลื่นง่ายๆนะคะ สบายๆเลยค่ะ นี่คือผลิตภัณฑ์ที่ครูกระแตส่งต่อและช่วยเหลือผู้คนบนโลกใบนี้ได้เยอะมากๆ มีความสุขมากๆ รักลูกรัก แม่มดคอฟฟี่ แม่มดโกโก้ แม่มดไฟเบอร์ และผลิตภัณฑ์แบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์ อิ่มเอมจิตใจปลื้มปิติมากๆ ผลลัพธ์ชัดเจนค่ะ ทำออนไลน์แบบนี้เลยค่ะ ส่งต่อด้วยความสุข ส่งต่อด้วยหัวใจค่ะ ใครที่ได้ดื่มจริง และใครที่เรียนรู้และเอาไปสร้างเป็นอาชีพ คุณได้อาชีพมหัศจรรย์ อาชีพในออนไลน์ มีรายได้ทุกวันกับคำว่าลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำ และเมื่อลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำธุรกิจโตขึ้นค่ะ ใครที่อยากเรียนรู้ออนไลน์ แบบง่ายๆ เรียนรู้การทำคลิปทำวิดีโอ ทำออนไลน์แค่ปลายนิ้ว มีโทรศัพท์มือถือเอามาสร้างตัวตนทำออนไลน์ที่เด็กผู้ใหญ่ สว แม่บ้าน คนทำงานประจำ คนที่มีธุรกิจเป็นของตัวเอง ทุกคนสามารถทำได้ เพราะทุกคนมีโทรศัพท์ เอาโทรศัพท์ที่อยู่ในมือของเรานี่ค่ะ มาสร้างรายได้ มาสร้างคุณค่า ครูกระแตยินดีต้อนรับ หุ้นส่วนทุกท่านแม่มดออนไลน์เปิดรับให้ทุกคนค่ะ สามารถติดต่อกันได้